ไม่มีแรงนะครับคอมไม่มีแรง ผมก็หมดแรงครับคอมอย่างนี้ ข้างในจะถอดมากันนะครับ มีฝุ่นฝุ่นเข้ามาครับ นี่จะถอดล้างหมดครับจะล้างหมดเลยแค่นี้ นะครับ โอเคถอดต่อ ที่กาวก็ อันนี้ครับตู้แอร์ออกมาแล้ว ถอดประมาณนี้แหละ ตู้แอร์ออกไปแล้วนะครับตู้แอร์ออกไปแล้ว ก็ถอดประมาณนี้รุ่นนี้นะครับ ถ้าไปบางที่เขาก็ยก ออกไปหมดเลยพวกนี้เพราะผมเอาแค่ว่า เอาแค่ ตู้ออกหรือว่าคอยเย็นออกเดียวพอครับ แต่บางที่ให้ถอดหมดเลยพวกนี้ที่ทำให้เสียเวลาเยอะ ใช้เวลานานเพราะถอดนี่เราเอาแค่ ตู้แอร์ออกมาก็พอมาแล้วครับคอยเย็นอยู่ข้างในนี้ กำลังจะถอดอยู่ นะเราสักครู่เดี๋ยวคอยเย็นจะออกมานะครับ คอยเย็นนะครับ แกะมาแล้วครับ อันนี้ด้าน ด้านด้านออก นะครับอันนี้คือด้านลมเป่าเข้าครับโอ้ my god นะครับ โอ้โห โอ้ sure โอ้โห นี่รั่วนะครับตัวนี้รั่ว สังเกตว่าจะมีคราบมันๆนะครับการรั่วของ นี่มีมันๆในช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมัน มันจะไม่มันแต่สภาพนี้ก็ไม่เอาแล้วครับ นี่คือสภาพคอยเย็นที่ออกมาครับ มอเตอร์โบโว โอเคนะครับจะจัดการให้ ตัวนี้เริ่มประกอบแล้วครับประกอบแล้วมีการล้าง ช่องลมให้อะไรให้ใหม่แล้วนะครับล้างให้ใหม่แล้วพวกนี้ เห็นว่าไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรแล้ว ก็ล้างให้แล้วนะครับช่องลม ท่อลม นะครับโอเคได้ประกอบเรื่อยๆอาจจะไม่ถ่ายหมดทุกอย่างนะครับถ่ายให้ดูก็พอสังเขป นะครับโอเค แล้วประกอบไปเรื่อย ประกอบไปเรื่อยๆนะครับประกอบไปเรื่อยๆ ประกอบไปเรื่อยๆตอนประกอบก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะครับ อ่า ประกอบเรื่อยๆนะครับประกอบเรื่อยๆอ่าครับมีกระใส่ไปแล้ว เสาข้าง คิ้วเสาข้างสองข้าง นะครับ โอเคครับเรื่อยๆประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ Toyota Altis สองพันสาม สองพันสอง สองพันสาม สองพันเจ็ดรุ่นนี้มี หลายปีครับ นี่ปีสองพัน สองพันสาม ประกอบเรียบร้อยครับอาทิตย์อาทิตย์ เป็นคอยเย็น เป็นคอมเป็นแผง เป็นว่าเป็นเออร์นะครับหรือว่าชุดใหญ่ตัวนี้ เป็นสายพาน ลูกลอกสายพานด้วย ตั้งอัตโนมัติมันตายนะครับตัวตั้งมันตายด้วยโอเค Low pressure อยู่ที่ สามสิบ high ที่ จะจะสองร้อยร้อยเก้าสิบสองร้อยนะครับอันนี้ อ่าแผงเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแผงใหม่เป็นคอมใหม่ สายพานใหม่ เป็นลูกตั้งใหม่ ลูกตั้งเก่ามันตายนะตายมัน ไม่ยืดไม่หยุดเลยตายแงกเลย โอเคครับเติมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูความเย็นภายในได้เท่าไหร่ หกจุดสาม หกจุดห้านะครับหกจุดสามหกจุดห้าโอเคแล้วครับ หกองศานี่ก็หนาวแล้วครับตัดที่หกจุดห้าองศา Toyota Altis ลงมาหกหกจุดศูนย์นะครับ ห้าจุดแปด โอเค เรียบร้อยแล้วครับ Toyota Altis
นี่คือการประกาศผลการ
โอเควิทยุดังนะครับ เดิมๆมันก็ถอดง่ายหน่อยครับเดิมๆมัน รถนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆ Toyota Altis สองพันสามครับตัวนี้สองพันสาม มันมีสองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ พันห้า พันหก เจ็ด ซึ่งสองพันเจ็ด โอเคครับ ร้อยละ อันนี้อาทิตย์ที่เปลี่ยนนะครับปิดที่เปลี่ยนคือมีแผงมีคอม มีคอยเย็น วาล์ว ไดเออร์มันก็มาพร้อมแผงอยู่แล้ว แผงคอมวาล์วไดเออร์มันมา ไดเออร์มาพร้อมแผงแล้วครับรุ่นนี้ เอออยู่กับแผงแผงมาพร้อมไดเออร์คอม คอมนี้หมดแรงนะครับคอมนี้หมดแรง โช้คตายครับตัวนี้ตาย มันไม่ยอม ดิ้นให้ผมเลย โช้คนี่ตายครับกดไม่ลง แข็งตึกเลย เปลี่ยนโช้คให้ใหม่ เออเปลี่ยนโช้คตั้งสายพานใหม่ เป็นทั้งชุดเลยตัวนี้ตัวตั้งสายพานอัตโนมัตินะครับ เป็นทั้งชุดแล้วก็สายพาน แต่พานนี่แตกนะครับแตกรายงานแล้วนะ เออ แตกกันแล้ว เห็นมีอย่างหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หกอย่าง เจ็ดอย่างคือมอเตอร์โบโบมีมอเตอร์โบโบด้วยครับเปลี่ยนมอเตอร์โบโบใหม่ด้วยครับ เปลี่ยนของแท้นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์โบโบใหม่ด้วย โอเค นี่ Toyota Altis สองพันสาม เรียบร้อยนะครับตัวนี้เรียบร้อย Toyota Altis สองพันสาม แอร์ตัดนะครับแอร์ตัด ทำงานนะครับทำงาน ตัดแล้วครับ ทำงาน ครับ นี่เปิดเบอร์หนึ่งนะเปิดเบอร์หนึ่งมันก็เลยตัดเร็วทำงานเร็ว ตัดเร็ว นะครับ ให้มันตัดต่อดีครับตัดต่อดี นี่เปิดเบอร์หนึ่งไว้ครับเปิดลมอ่อนๆนี่อยู่ มันก็เลยตัดเร็ว โอเคนะครับตัดต่อดี โอเคแล้วครับตัดต่อดี